กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสรวุฒิ เนื่องจำนงค์ครับ ขออนุญาตตอบคำถามท่านจุตินะครับซึ่งท่านเองเป็นสมาชิกผู้ที่มีคุณภาพอย่างมากของสภานี้นะครับที่มีความห่วงใยต่ออนาคตประเทศชาติรวมถึงพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยท่านเองก็ให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่ในชั้นการพิจารณานะครับผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านผู้อภิปรายนะครับว่าท่านผู้แปรติว่า เดิมปัญหาของรัฐวิสาหกิจของประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะรฟม.เนี่ยเขาเวนคืนที่ดินเพื่อไปทำกิจการหลักก็คือให้บริการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในกรุงเทพนะครับและปริมณฑล ในอนาคตถ้ากฎหมายฉบับนี้มีความสมบูรณ์มีความขยายมากขึ้นในหัวเมืองหลักหัวเมืองรองเราก็จะมีขนส่งระบบรางที่เป็นการขนส่งมวลชนเต็มรูปแบบนะครับเกิดขึ้นได้อีกจำนวนมากประเด็นสงสัยที่ท่านได้กรุณาสอบถามและท้วงติงไว้ก็ทางกรรมาธิการได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับว่าถ้าปล่อยให้รฟม.ไปบริหารทรัพย์สินของตัวเองจะดีหรือไม่ดี ปัญหาที่เราตีกันมาตรงนี้เนี่ยเดิมรฟม.มีทรัพย์สิน 5-6 แสนล้านบาทนะครับแต่ไม่สามารถไปทำให้เกิดประโยชน์ได้ทั้งเรื่อง TOD หรือการทำธุรกิจสนับสนุนกันนะครับผมขอยกตัวอย่างให้ชัดเจนประมาณ 2-3 ประเด็นนะครับเพื่อกราบเรียนต่อที่ประชุมให้สบายใจในประเด็นนี้ว่าการแก้ไขประโยชน์ดังกล่าวเนี่ยที่เป็นวัตถุประสงค์หลักในการดำเนินการของรฟม.เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติอย่างไรนะครับเรื่องแรกครับว่าถ้าเราไม่ได้แก้ในมาตรานี้ไม่มีการเพิ่มเนี่ย เราไม่สามารถทำธุรกิจที่นอกเหนือจากธุรกิจหลักของรฟม.ได้เลยเช่นเราไม่สามารถเอาที่ดินที่เป็น TOD บางทีเวนคืนเนี่ยเราไม่สามารถเวนคืนได้ตรงตามแนวครับเพราะว่าที่ดินเอกชนของประเทศไทยเนี่ยแม้จะมีการจัดรูปหรือไม่มีการจัดรูปมีการต่อรองหรือไม่มีการต่อรองการที่เราเวนคืนที่ดินมาบางทีมันมีเศษครับซึ่งเศษเนี่ยบางทีอยู่ในพื้นที่ที่ดีมากแต่ว่าข้อจำกัดของกฎหมายเดิมเนี่ยเราไม่สามารถใช้ตรงนี้มาเป็นประโยชน์ได้สิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆก็คืออะไรครับ เราสามารถทำตรงนี้ให้เกิดรายได้ก่อนรฟม.จะได้ลดการพึ่งพิงงบประมาณจากภาครัฐและส่วนอื่นนะครับทีนี้มาเป็นประเด็นที่ท่านห่วงใยว่าธุรกิจของรฟม.เนี่ย ก็อาจจะมีข้อกังวลว่าทำอาจจะไม่ได้ดีนักควรจะมุ่งเน้นธุรกิจที่ตัวเองมีความรู้ความชำนาญดีกว่าอันนี้ก็เป็นจริงส่วนหนึ่งครับแต่ว่ารูปแบบในการทำธุรกิจหรือการอนุญาตให้ทำธุรกิจเนี่ย ผมคิดว่าศักยภาพเนี่ย ไม่มีขีดจำกัดครับรฟม.สามารถกำหนดนโยบายได้ มีการประมูลที่ดินแปลงต่างๆมีแผนธุรกิจซึ่งเอกชนที่มาลงทุนเนี่ยเขาต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับในการลงทุนในที่ดินที่มีศักยภาพเพื่อเป็นรายได้หล่อเลี้ยงให้กับรฟม.คือหน่วยงานหลัก อีกประเด็นหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆครับว่าปัญหาของรฟม.ที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยคือเราไม่สามารถเก็บคนที่มีศักยภาพในวงรอบที่จะสามารถมาป้อนรถไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือที่เรียกว่า feeder นะครับถ้ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเราสามารถทำได้หลายๆอย่างรฟม.ก็สามารถจัดเงินส่วนเกินที่ไม่ได้ใช้ในกิจการหลักของตัวเองนั้นไปทำ feeder ได้ นะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นเป้าหมายที่สำคัญในอนาคตมากๆว่าทางรฟม.เนี่ยมีข้อมูลอยู่ว่าสถานีตรงไหนมีความจำเป็นมีการร้องเรียนว่าอยากให้ไปเปิดจุดนั้นจุดนี้มีการขยายเส้นทางต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าสนข.กับรฟม.เนี่ยมีการประสานข้อมูลได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วดังนั้นการร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยได้พิจารณารอบคอบแล้วแต่ต้องขอบคุณท่านจุตินะครับขออภัยที่เอ่ยนามท่านว่าท่านกรุณาได้พูดได้ตรงประเด็นมากๆนะครับว่าเราห่วงใยจุดนี้เราได้พิจารณาอย่างรอบคอบและจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับขอบคุณครับ